สบายดี LT Vision การผ่านด่านสากลลาวจีนกับความยุ่งยากของผู้โดยสาร เมื่อไม่นานมานี้ครับท่านเวียงสวัสดิ์ศรีพันดอนรัฐมนตรีกระทรวงโยธาธิการและขนส่งรายงานถึงความยุ่งยากของการขนส่งทางรถไฟในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อการขนส่งโดยสารในการเปิดให้บริการรถไฟลาวจีนโดยสารระหว่างประเทศจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงคุนหมิงคือปัญหาระบบการผ่านด่านสากลของผู้โดยสารตรวจคนเข้าออกเมืองของทั้งสองประเทศซึ่งเป็นการแยกการตรวจสองจุดครับคาดว่าอาจจะใช้เวลาสี่ชั่วโมงเลยนะครับการเดินทางระหว่างลาวจีนของรถไฟ รวมกับระยะเวลาการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์คุนหมิงระยะทาง หนึ่งพันสามสิบ กิโลเมตรซึ่งใช้เวลาเดินทาง แปด ชั่วโมงรวมเป็น สิบสอง ชั่วโมงซึ่งเป็นการใช้เวลานานเกินไปครับและจะส่งผลกระทบต่อการจัดจำนวนเที่ยวรถไฟขนส่งทั้งนี้ครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวที่อาจจะเกิดขึ้นบริษัททางรถไฟลาวจีนจึงกำลังทำการศึกษาการตรวจคนเข้าออกเมืองร่วมกันไว้ในจุดเดียวเพื่อความสะดวกสบายของผู้โดยสารครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี